มีดอกนี้อยู่นะคะ เขาถึงอยู่แถวนี้ แหน่เจ้าแมวน้อยเดิน กำลังจะไปทำงานค่ะ ลงคลิปวิดีโอนิดนึง บรรยากาศตอนเช้า แหน่เจ้าแมวน้อยเดิน กำลังจะไปทำงานค่ะ ลงคลิปวิดีโอนิดนึง บรรยากาศตอนเช้าแต่เช้าเลยนะคะ แหน่เจ้าแมวน้อยเดิน กำลังจะไปทำงานค่ะ ลงคลิปวิดีโอนิดนึง บรรยากาศตอนเช้าแต่เช้าเลยนะคะ ไม่งั้นเขาไม่น่าจะอยู่แถวนี้นะ มีอยู่นะ นี่ไง เนี่ย ออกหากินในขนาดนี้ดีกว่าเนาะ มันจะมองว่าสวยงามแล้วก็ชัดเจน นกกาบินตอนเช้าๆดูนะคะ เนี่ย พระอาทิตย์ แหมบินยามเช้าเลยนะเธอบินหากิน น่าจะมีดอกไม้อยู่แถวนี้นะ สวยงามยามเช้า ขอทุกคนมีพลังในการทำงาน มีพลังในการใช้ชีวิต เขาอยู่กับต้นนี้นะคะ มะละกอกำลังออกดอกพอได้กินอยู่ค่ะ เขาอยู่ต้นนี้เลยนะคะ แหน่เจ้าแมวน้อยเดิน กำลังจะไปทำงานค่ะ ลงคลิปวิดีโอนิดนึง บรรยากาศตอนเช้าค่ะ มุมนี้ว่าไง สวยไหม ในทุกๆเช้านะคะ นี่นะคะมันก็รังใหญ่มากเลยรังใหญ่มากเลย ไม่กล้าใกล้นะ อยู่กับต้นมะม่วงค่ะ เนี่ย สวยงามยามเช้า ขอทุกคนมีพลังในการทำงาน มีพลังในการใช้ชีวิต ในทุกๆเช้านะคะ นี่นะคะมันก็มี พระอาทิตย์ยามเช้า สวยงามยามเช้า ขอทุกคนมีพลังในการทำงาน มีพลังในการใช้ชีวิต มีดอกนี้อยู่นะคะ เขาถึงอยู่แถวนี้ สวยงามยามเช้า ขอทุกคนมีพลังในการทำงาน มีพลังในการใช้ชีวิต ในขนาดนี้ดีกว่าเนาะ มันจะมองว่าสวยงามแล้วก็ชัดเจน นกกาบินตอนเช้าๆดูนะคะ เนี่ย พระอาทิตย์ แหมบินยามเช้าเลยนะเธอบินหากิน น่าจะมีดอกไม้อยู่แถวนี้นะแต่เช้าเลยนะคะ นี่ค่ะ เขาน่าจะมาดอมดมดอกนี้นะ อยู่ใกล้ๆ สวยงามอยู่ ดอกสวยอยู่ อยู่ใน เขาอยู่กับต้นนี้นะคะ มะละกอกำลังออกดอกพอได้กินอยู่ค่ะ เขาอยู่ต้นนี้เลยนะคะ เนี่ย พระอาทิตย์ แหมบินยามเช้าเลยนะเธอบินหากิน น่าจะมีดอกไม้อยู่แถวนี้นะ ออกหากินค่ะ มุมนี้ว่าไง สวยไหม เขาอยู่กับต้นนี้นะคะ มะละกอกำลังออกดอกพอได้กินอยู่ค่ะ เขาอยู่ต้นนี้เลยนะคะบรรยากาศยามเช้ากัน ต่อหัวเสือค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย พระอาทิตย์ แหมบินยามเช้าเลยนะเธอบินหากิน น่าจะมีดอกไม้อยู่แถวนี้นะ เนี่ย พระอาทิตย์ แหมบินยามเช้าเลยนะเธอบินหากิน น่าจะมีดอกไม้อยู่แถวนี้นะ นี่ค่ะ เขาน่าจะมาดอมดมดอกนี้นะ อยู่ใกล้ๆ สวยงามอยู่ ดอกสวยอยู่ อยู่ในนี่ค่ะ เขาน่าจะมาดอมดมดอกนี้นะ อยู่ใกล้ๆ สวยงามอยู่ ดอกสวยอยู่ อยู่ในขนาดนี้ดีกว่าเนาะ มันจะมองว่าสวยงามแล้วก็ชัดเจน นกกาบินตอนเช้าๆดูนะคะ แหน่เจ้าแมวน้อยเดิน กำลังจะไปทำงานค่ะ ลงคลิปวิดีโอนิดนึง บรรยากาศตอนเช้านี่ค่ะ เขาน่าจะมาดอมดมดอกนี้นะ อยู่ใกล้ๆ สวยงามอยู่ ดอกสวยอยู่ อยู่ในแต่เช้าเลยนะคะ แหน่เจ้าแมวน้อยเดิน กำลังจะไปทำงานค่ะ ลงคลิปวิดีโอนิดนึง บรรยากาศตอนเช้า นี่ค่ะ เขาน่าจะมาดอมดมดอกนี้นะ อยู่ใกล้ๆ สวยงามอยู่ ดอกสวยอยู่ อยู่ใน ออกหากินค่ะ มุมนี้ว่าไง สวยไหม ไม่งั้นเขาไม่น่าจะอยู่แถวนี้นะ มีอยู่นะ นี่ไง เนี่ยแต่เช้าเลยนะคะ เขาอยู่กับต้นนี้นะคะ มะละกอกำลังออกลูกพอได้กินอยู่ค่ะ เขาอยู่ต้นนี้เลยนะคะ ไม่งั้นเขา ไม่น่าจะอยู่แถวนี้นะ มีอยู่นะ นี่ไง เนี่ย เขาอยู่กับต้นนี้นะคะ มะละกอกำลังออกลูกพอได้กินอยู่ค่ะ เขาอยู่ต้นนี้เลยนะคะ สวยงามยามเช้า ขอทุกคนมีพลังในการทำงาน มีพลังในการใช้ชีวิต ออกหากินสวยงามยามเช้า ขอทุกคนมีพลังในการทำงาน มีพลังในการใช้ชีวิต รังใหญ่มากเลย รังใหญ่มากเลย ไม่กล้าใกล้นะ อยู่กับต้นมะม่วงค่ะ เนี่ย ในทุกๆเช้านะคะ นี่นะคะนี่ก็ เขาอยู่กับต้นนี้นะคะ มะละกอกำลังออกลูกพอได้กินอยู่ค่ะ เขาอยู่ต้นนี้เลยนะคะ รังใหญ่มากเลย รังใหญ่มากเลย ไม่กล้าใกล้นะ อยู่กับต้นมะม่วงค่ะ เนี่ย เขาอยู่กับต้นนี้นะคะ มะละกอกำลังออกดอกพอได้กินอยู่ค่ะ เขาอยู่ต้นนี้เลยนะคะ ในขนาดนี้ดีกว่าเนาะ มันจะมองว่าสวยงามแล้วก็ชัดเจน นกกาบินตอนเช้าๆดูนะคะ นี่ค่ะ เขาน่าจะมาดอมดมดอกนี้นะ อยู่ใกล้ๆ สวยงามอยู่ ดอกสวยอยู่ อยู่ในขนาดนี้ดีกว่าเนาะ มันจะมองว่าสวยงามแล้วก็ชัดเจน นกกาบินตอนเช้าๆดูนะคะ ในขนาดนี้ดีกว่าเนาะ มันจะมองว่าสวยงามแล้วก็ชัดเจน นกกาบินตอนเช้าๆดูนะคะ